นี่คือลูกแอ๊กนะครับ ส่งมาจากภาคใต้ครับผมเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆแล้วก็รากงอก เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอบคุณผู้จัดส่งให้มากอย่างมากนะครับผม ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ทำการเอาปีกออกนะครับ เพื่อที่จะเวลาเอาไปลงถุงมันจะง่ายนะครับ ปีกจะได้ไม่เกะกะนะครับผม ต้องรีบทำเลยนะครับเพราะว่า รากงอกแล้วนะครับ เอาเปลือกเอาปีกออกแล้วก็เอามาแช่ไว้ในน้ำเพื่อไม่ให้เขา รากเขาแห้งนะครับแล้วก็จะ เอาลงถุงต่อไปโอ้โหอันนี้ฮะ มีสองราก สองแรงร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่ฮะ อ่าท่ามกลางฝนตกนะฮะวันที่สามสิบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ อ่าฟ้าเปลี่ยนฤดูแล้วนะครับใกล้จะเข้าฤดูหนาว นี่ครับผม ต้นแอ๊กไม้วงยาวนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะทำการเพาะนะครับ เย้ เช้าวันนี้เรามาทำการ เอาลูกแอ๊กนะครับที่รากงอก ลงถุงครับผม เอามาให้สักอันนึงสิ อ่านี่ครับ เป็นแบบนี้ อันนี้คือเราเอาปีกของเขาออกแล้วนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็เอามาลงถุง นี่ครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับว่าเขา จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับใบจะออกเป็นแบบไหน และนี่คือต้นกล้า ต้นแอ๊กนะครับผม ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ให้พี่น้องดูนะฮะนี่ครับ เขาจะ ลักษณะ ธรรมชาติของต้นไม้นี่ครับจะพุ่งมาเลยฮะนี่ฮะ ยืดยาวมาแล้วก็มาแตกใบนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรอยู่ครับผม ชวนพี่น้องมาดูต้นแอ๊กนะครับ ซึ่งเป็นไม้วงยาง ตอนปลูกนี้สูงประมาณสักร้อยห้าสิบเซนนะฮะ โอ้โหผ่านไปหนึ่งปีครับพี่น้อง สูงประมาณสามเมตรได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูใบกันนะฮะ นี่ครับใบนี่สวยมากนะครับผมนี่ชอบมาก เป็นไม้ที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ อันนี้ก็นำมาปลูกที่อุบล ก็โอ้โหไม่น่าเชื่อว่า โตได้ดีขนาดนี้ นับว่าเป็นไม้ ต่างถิ่นแล้วก็ไม้วงยางที่โตเร็วที่สุด ที่ผมปลูกมาเลยนะครับ ก็ปลูกเอาไว้อยู่ สามสี่ ต้นนะฮะ อ่านี่ครับมาดูความมหัศจรรย์นะฮะ ตรงนี้นี่คือยอดเขาเคยหักนะครับพี่น้อง แล้วทีนี้เขาก็แตกยอดใหม่ครับผมแล้วก็พุ่งมาเลยครับพี่น้องพุ่งมาเป็นเมตรเลยนะครับ นี่ครับ พุ่งมาเลยฮะเป็นเมตรเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ อันนี้ครับใบของเขา โอ้ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือปลูกนี่ครับ ระหว่างต้นของยางพารา นะครับ ระหว่างต้นเลยนะครับผม ที่ปลูกระหว่างต้นนี่เพราะว่าระหว่างแถวนี่ปลูกปลูกเต็มไปหมดแล้วนะฮะ <laughs> ก็เลย นำมาปลูก ระหว่างต้นนะครับ <coughs> เดี๋ยวพามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งปลูก คู่กับไม้วงยางเหมือนกันอ่านี่ครับ เนี่ยฮะต้นแอ๊กนะครับ แล้วก็ถัดมานี่คือต้นกระบาก ซึ่งก็เป็นไม้ประจำถิ่นทางอีสานอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสูสีกันแล้วครับผม อ่าต้นกระบากนี่ก็สูงกว่าสักยี่สิบเซนนะครับเพราะว่าปลูกก่อน <laughs> นะครับไม้กระบากนี่ก็เป็นไม้วงยางที่ เนื้อแข็งปานกลางนะครับเนื้อแข็งปานกลางแล้วก็โตเร็ว ส่วน ต้นแอ๊กนี่ก็ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเนื้อแข็งเลยเนื้อแข็งกว่าไม้กระบากนะครับ แล้วก็เป็นไม้สูงใหญ่ทั้งคู่นะครับ อ่าลอง ลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นี่ก็ปลูกได้หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีก็โตประมาณนี้แล้ว นี่ยางนะครับอันนี้ฝนตกนะฮะ <laughs> ปลูกระหว่างต้นยางครับพี่น้องยางพารานะครับ